อาจารย์ต้นกิน
เอออาจารย์ต้นเอก
รีเจนซี่ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการว้าย วูดโด วูดโดเกิดมาคุยอะ คนแรก
พอมาแล้วอ่ะ เออแล้วที่มึงถ่ายเข้าไปให้ดู
คนแรกเด็กชายเดวัชชาวาสีเจ้าเก่าของท่าน เจ้าเก่า คนที่สองเด็กชายการลุนผาติเสนาค่ะท่าน วันนี้เป็นวันที่แสนโชคร้ายของเขา โชคร้ายมากๆให้ใคร
โลไม่ตามเสียงนะ
เอ้ยพ่อทิพย์สวัสดีค่ะ
อะไร
เราจะมาถามท่านว่าท่านรู้สึกไงกับคลิปที่แล้ว ที่มีคนดูทั้งหมด
ห้าสิบเก้า ดูเยอะจริงด้วย
อยากรู้เลย
ไปห้าสิบเก้าล้านวิว พี่นพ
เห็นหมี
กูไม่อยากเห็นหมีอะกูอยากไปร้านลุง
ตีนตีนไอ้เต๋อนะเห็นหมี
อะไรวะ
เท้าหมี
เหนื่อยวะ
ถุงเท้าลอยเขี้ยวเขี้ยวหมีใช่ไหม
เนี่ย ขอเถอะขาดสามรูอย่างงี้ใช่ป่ะ
อะไรสามดู
ถุงเท้าแม่ใต้ตีนเนี่ยขาดสามรูอย่างงี้เลยแล้วเสร็จแล้วข้างหลังข้างล่างไปอย่างเงี้ยแหละหนึ่งกำมือเลยอ่ะ
เชื่อเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ วายวายแม่งนะ ใครอ่ะบูมพาลูกมาเหรอ
นี่สัตว์มานี่มึงอะ
บ้า เราจะมาถามเขาว่าเขารู้สึกไงกับการที่อกหักจากแฟนคนล่าสุด รู้สึกไง
เดี๋ยวไปลงกูก็โดนด่าอีก
อกมีเอาไว้
รู้สึกยังไง มึงต้องตอบค่ะ
กูไม่ตอบค่ะ
มึงมีหน้าที่ตอบวูดดี้อย่างเดียวค่ะ
กูไม่ตอบค่ะ
อุ้ย ไม่วูดดี้สิวูดโด ต้องตอบค่ะ
ทำไมกูโต้พูดดาบ
ไม่ตอบค่ะกูไม่ใช่จ้าโทโบอ่ะ
เกี่ยวอะไรกับเจ้าว่าควายอกหักเสือกเกี่ยวกับเจ้าโทโบเฮีย พูนะ รู้สึกยังไงกับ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 
กับวันนี้ที่เราเขียบขี้
กับวันนี้ที่จะเป็นวันใส่โชคร้ายของคุณ โอ้มองไม่เห็นเลยบูมว่ะ
แล้วกูดำอ่ะ
มันไม่ใส่มาสอง กับวันที่แสนจะโชคร้ายของคุณตอบสิวะ รู้สึกยังไง
น้องก็รู้สึกสบายใจแล้ว
สบายใจโหตายแล้วสบายใจกูเลยเชื่อ
โทรบอกพ่อมาแล้วดิ
กูโทรไปตั้งนานแล้ว
โอ้พ่ออยู่ไหนวะเนี่ย
วิดีโอคำสั่งเลยอะ เฮ้ยนิว
ไม่รู้วัดใครนะ
ใครบอกเลิกวะ
อะไรบอกเลย
มันไก่จ๋าใครบอกเลิก
ก็มูนี่บอก
ไอ้ไฟแล้วมาแล้วมาบอกส่งเพลงให้กูโอ้โห ห่าเอ้ยกูก็นึกว่าไอ้จ๋าบอกสิ